สวัสดีครับผมก็มาพบกันอีกแล้วนะครับกับซีรีส์ Tomb Raider part นี้ก็เป็น part ที่ 9 แล้วนะครับผม ก็ part ที่แล้วก็อัพปืนอัพอะไรไปนิดหน่อยก็ AK เราก็ ติด bomb เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวไปลุยเนื้อเรื่องกันต่อ ผมรู้สึกเหมือนเนื้อเรื่องมันใกล้จะจบแล้วนะ แต่แบบ พอดูในเปอร์เซ็นต์ของ save เกมมันอยู่ที่ประมาณ 30-40% เงี้ย ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน เท่าที่ผมคิด ถ้าเกมเนื้อเรื่องถ้ามาประมาณเนี้ย มันน่าจะใกล้จบแล้วอ่ะ โอ้ มันจะได้ใช้บ่อยจัง
Stay away from me!
Come with us.
เราต้องช่วยแซมแล้ว
Stay back!
We need her alive.
Run!
โอ้ไปทางลัดก็ไม่ได้
Need a better angle. All right, I'm moving.
โอ้มัวแต่เก็บของ <laughs> เอาใหม่เอาใหม่ธนูดีกว่า มองไม่เห็น อ้าว โดนเฉย
Can you get in there? Going.
อย่าปาระเบิดอะ
Firing from flank. She's shooting at us. No, brother!
ยังไม่หมดอีกเหรอ โอ้ธนูเรานี่ก๊อตจริงๆ ถ้าเป็นลูกซองยิงตั้งหลายนัด ธนูยิงเปิดหน้าแล้วก็ยิงใส่หัวตายเลย ปาแม่นจังนะพ่อหนุ่ม
God damn you!
มันโดดสูงจังวะ ทางไหนต่อวะ ทางนี้ต่อยาวเลย ต้องยิงสปอตไลท์เนี่ย
She's down there. See if you can get a shot. Get me some light! There she is! Take her out! Shoot now!
เหมือนระยะจะไม่ถึงอ่ะครับ เริ่มหลบคล่องขึ้นแล้วไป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 
She's got a grenade launcher! Take her out before she gets too close!
โอ้ยยิงสู้ไม่ได้เลยเหรอ
Keep it up! We almost got her!
โอเค
You're not stopping me!
จบเคลียร์
Lara! Lara, climb over! Come on!
Head for Roth. I'll follow. And Sam, don't get on the helicopter. Just trust me.
ยังไม่เข็ดอีกเหรอ
Please trust me.
กับ เฮลิคอปเตอร์เนี่ย
Go!
ก็ไม่ได้นอนทั้งคืน หนาวจากนั้นก็ลงไม่รู้ตัว โอ้โหต้อนรับเป็นอย่างดี
Oh no. I've got to stop them from getting on that helicopter.
Bye let's go โอ้ อาการแผลเก่ากำเริบ
Destroy the bridges! But we'll kill our own people.
นี่มึงจะทำลายทั้งสะพานเลยเหรอ
No. Any other non-believers? I'm coming for you!
โอ้ให้กูวิ่งกลับหลังด้วย สุดยอดฉากระเบิดในตำนาน ไอเวลามีอะไรมาให้กดอีกกดไม่เคยทันเลย เข้าใจว่าเขาให้กด E แต่เขาให้กด F โอเคโอ้ย ลอล่ากูตกสะพานอีกแล้ว โอ้ สวยพี่สวย
We're taking fire. Everybody get to higher ground.
Wait! The storms! It's too dangerous!
อย่าเพิ่งไป โอ้โห เดี๋ยวมันก็โดนฟ้าพงฟ้าผ่าอีกหรอก เวลาพูดนะไม่ฟัง เสียงอะไรวะน่ะ กด E นี่ไม่เคยพลาดอ่ะ โอ้โอ้โอ้ กล่องตกกองอ่ะนะ โดดไม่ทัน ใจเย็นใจเย็น เราต้องรีบโดดไปฝั่งนู้นก่อนที่กล่องมันจะไหม้ จังหวะนี้แหละไป ใช่ไหม หันมาอย่างนี้คือให้ปีนใช่ไหม สู่ยอดฟ้า
Roth!
แต่ฮอไม่หล่อ
Roth! Where are you?
ใช่หรือเปล่ามีหรือเปล่า จังหวะนี้
After you, girl.
มาจริงๆด้วย
Come on, jump! You can do it!
มันน่าจะยังไม่จบอ่ะ เห็นไหม ต่อให้โดดขึ้นได้ก็น่าจะโดนฟ้าผ่าเหมือนเดิมอ่ะ เพราะว่าเหมือนเป็นคำสาปของฮิมิโกะ เฮ้ย ใบพัดตัดไหมน่ะ
Lara, grab my hand!
Roth! We have to land! We have to land or the storms are going to crash us! We can't leave!
โอ้มึงฟังลาล่าหน่อยเถอะ นั่นไง
Can't leave them behind.
เขาโครงมันมาแล้ว เดี๋ยว มันก็ผ่าอีกแหละ
We have to land!
No way! Not in this weather!
We can't leave them behind!
I barely made it here in one piece!
Do it!
She'll pull apart!
Now!
Fuck! You're crazy!
Here it comes!
โดนผ่าจริงๆด้วยป่ะ เสียงเอฟเฟกต์กระหึ่มมาก
Lara! Lara!
โอ้โห ขามึงนี่เละแล้วเละอีกนะ โอ้โห อยากเป็นคนนั้น
Come on!
เปิดแล้ว เปิดแล้ว ใจเย็น
Come on! Ah! Come on, Lara!
โอ้โห
It's them.
ช็อตนี้ โอ้โห เกิดการสูญเสีย แล้วทำไมมึงไม่ควักมาก่อนหน้านี้ล่ะโรสเพื่อน มึงควักอีกข้างช้าไป
Roth! Roth! I can't do this without you.
I'm sorry, Lara.
เราคงจะ lost road ไปแล้วนะครับผม
I'm sorry. You can do this.
เปิด perk ปืนคู่เลยใช่ไหม
You're a Croft.
เธอคือคอกูได้ขวานมาด้วยไหมเนี่ย เหมือนเราจะ
No.
ต้องฆ่าล้างบางพวกโจรป่านี่แหละ
No.
Are you okay, Lara?
Is she okay? Because it's all about Lara, isn't it? Have you forgotten that she's the reason we're here?
มันถึงก็ปากมา
That's not fair, Reyes.
เล็กๆตบเลย
You're right. I shouldn't have said that. It's just Roth. I don't know what we're gonna do without him.
Let's just find someplace safe and make preparations. He died as a warrior. We'll send him on as one.
โอ้เผาศพให้รถ <laughs> แซมกูยังสะอาดสะอ้านอยู่เลย มีลอล่าคนเดียวที่มอมแมม อ๋อ อันนั้นลูกของไอ้นี่นี่เองเรเยส
That old PT boat on the beach. I should be able to fix it up.
ลูกหรือน้องสาววะ
It's worth a shot.
It doesn't matter. We're not getting off this island.
Come on, Lara. Don't talk like that. We just gotta regroup, come up with a plan, you know?
You just don't get it. Any of you. Something won't let us leave.
Something? Lara, you need sleep.
Look, I'll be the first to admit that I usually go in for the weird stuff, but this place is off the charts.
อันนี้เห็น ด้วย
I'm not dying here. I'm fixing that boat and we're leaving.
You know this island isn't right, Jonah. I know you do.
แต่รู้สึกไม่ค่อย ดี กับ
All I know is that we can't use logic to understand this place.
รีเยส เลยว่ะ
I know you think your instincts are a weakness,
วางแผนการอะไรไว้หรือเปล่าวะ
but they're a strength. Trust them. We need you, Lara.
The big man's right.
ลางสังหรณ์บอกแปลกๆว่า
I can't leave him yet.
เรเยส นี่
I need time.
ต้องมีอะไรสักอย่าง แต่คิดไม่ออกว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเรเยส เรเยส
You know where we'll be.
คิดจะทำอะไรอยู่
Come down when you're ready. We won't go anywhere without you. Keep this close.
เอาปืนหนึ่งให้แซม
Roth, what am I gonna do?
You've got great instincts, girl. You've just got to trust them.
No one leaves.
แผลเต็มตัวเลยลอร่ากู
The storms. They're linked to the power of the Sun Queen. That's what's stopping us leaving. The monastery has a ritual chamber. If that's what the Storm Guard are protecting, the answer to stopping the storms must be in there. A hidden river entrance. <sighs> The boat. I'm going to use it to go inland to the ritual chamber. Jonah! Reyes! Damn it. <sighs> I should have gone with them.
Lara, I'm sorry. I got you into this mess.
อ๋อ โน้ตของโรส
Tears won't bring me back, girl.
แต่หลังๆนี่
That's what Roth would have said.
skill point จะขึ้นเร็วนะ
I just can't believe he's gone. No more stories about my parents. No more mountain climbs. God, I wish they killed me instead.
ต้อง tier 3ก่อนถึงปลดล็อก โอเค
But they didn't. I'm here. I'm alive, and I'm certain that no boat or plane is going to get us off this island. At least not yet.
ลด damage ตกจากที่สูงเหรอ
I know the answer has something to do with Himiko and that monastery. I have to do something. I have to stop this.
โอ้ 56% แล้ว perk นะ เฮ้ยแป๊บนึงลืมอัปเกรด ปืนพกมีอะไรมาเพิ่ม อ๋อมีเก็บเสียง ก็จะไปอัปเกรดลูกซองแต่ลูกซองเราไม่ค่อยได้ใช้อ่ะ ลดแรงผี เอาเก็บเสียงไปก่อนก็แล้วกัน แต่ต้องกดใส่ใช่ไหม ตามใครวะเนี่ย เอาเป็นว่า part นี้เราจบกันไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนกันแล้วกันนะครับ อารมณ์กำลังเศร้าเลย ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้จะได้ไม่พลาด part ถัดไปนะครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย เจอกันใหม่ครับ